ยาดมค่ะขาดไม่ได้เลยแล้วก็แมสด้วยนะคะคือ30 ห้องในวันนี้นะคะ เมื่อเรามาถึงโครงการนะคะ สิ่งที่เราต้องติดต่อเลยค่ะ ก็คือนิติหรือโครงการนะคะ สิ่งแรกเลยที่จะโดนกันเยอะๆนะคะสำหรับห้องนี้ห้องแรกนะก็จะเป็นส่วนนี้เลย
จากการตรวจสอบทางช่างอาคารผมและก็ช่างโครงการอยู่ใน มาตรฐานที่ปลอดภัยเบื้องต้นเรามีใบรับรองจากทางวิศวโยธาด้วย
ในส่วนของเคสเร่งด่วนนะคะแยกเป็นอาการก่อนอย่างเช่น
พอได้ข้อมูลรวบรวมครบแล้วเราก็นำส่งให้กับทางประกันภัย
สวัสดีค่ะ คุณอันปันและบริษัท Grandvarin นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการนะคะคอนโดย่านเพชรเกษมนะคะ วันนี้คุณอันปันและทีมนะคะ กระจายนะคะ ทั่วกรุงเทพเลยนะคะสำหรับการตรวจเช็คในส่วนของการเกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวนะคะ สิ่งที่กระทบเมื่อวันที่ 28 มีนา 2568 นะคะ และเราจะแนะนำเทคนิควิธีการเบื้องต้นนะคะ ในการตรวจเช็คและซ่อมแซม เพื่อจะสร้างความปลอดภัยให้กับทรัพย์สินที่ทางเราเนี่ยได้ดูแลอยู่ให้กับลูกบ้านทุกท่านค่ะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะคะ สิ่งแรกที่ทุกคนจะต้องเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะคือการตรวจสภาพห้องค่ะ และอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะคะ แม้ว่าแผ่นดินไหวจะไม่ได้กระทบอย่างรุนแรงนะคะ เราก็ต้องรีบเข้าไปตรวจทุกจุดค่ะ เอกสารสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมไว้เลยนะคะ ก็คือ 1 เลยค่ะ เอกสารแปลนห้องนะคะ อย่างที่ 2 ก็คือประกันนะคะ ในส่วนของการที่จะซ่อมแซมห้องนะคะ และจะต้องเตรียมเพื่อที่จะเข้าไปตรวจเช็คภายในคอนโดให้กับประกันอย่างครบถ้วน และไม่เกิดความวุ่นวายให้กับตัวเองค่ะเมื่อเรามาถึงโครงการนะคะ สิ่งที่เราต้องติดต่อเลยค่ะ ก็คือนิติหรือโครงการนะคะ เพื่อรับในส่วนของเอกสารแปลนนะคะ ที่วิศวกรของโครงการเนี่ยได้มอบหมายให้ทางเรานะคะ ขึ้นไปตรวจสอบห้องนะคะ และที่สำคัญนะคะ เมื่อเราได้เอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำเอกสารที่วิศวกรให้เนี่ยค่ะ ไปตรวจสอบนะคะ เพื่อเช็คในส่วนของประกันนะคะ หรือความเรียบร้อยภายในห้องสภาพห้องทั้งหมดให้กับนิติ เพื่อลดความเสี่ยงตรงนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันนะคะว่ามีกี่ห้องและเป็นกันยังไงบ้างค่ะ ไปค่ะ และแน่นอนค่ะ ก่อนที่คุณอันปันจะไปตรวจห้องนะคะ ใน 30 ห้องในวันนี้นะคะ ก็ลืมไม่ได้ละค่ะ คือพัดลมนะคะ 1 ยาดมค่ะ ขาดไม่ได้เลยแล้วก็แมสด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะก็คือแปลนห้องนะคะ เพื่อที่จะตรวจความเรียบร้อยให้ได้ทุกจุดทุกมุมนะคะ แล้วก็ส่งในส่วนของเคลมประกันนั่นเองค่ะ ไปกันเลย ไป ไปค่ะ วันนี้เราตรวจกี่ห้องไปดูกัน เราขึ้นไปชั้น 28 กันค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด 34 ชั้นนะคะสำหรับคอนโดที่นี่ค่ะ ไป ถึงแล้ว พอดี let's go มา เรามาดูห้องแรกกันค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ขนาด 30 ตารางวา ว่าจะลุ้นระทึกขนาดไหน ไปดูกัน รอยแตกร้าวค่ะอันดับแรกเวลามองนะคะก็เขาก็จะมีในส่วนของแปลนอาคารให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เราตรวจเช็คกันว่า มีอยู่ 3-4 โซนในห้องนี้นะคะก็จะมีห้องโซนที่เป็นโซนของห้องนั่งเล่นนะคะแล้วก็โซนระเบียงนะคะแล้วก็ครัวนะคะแล้วก็ห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะคะอันดับแรกค่ะดูจากโซนแรกแล้วนะคะแล้วก็เรามาดูโซนที่2โซนที่3โซนที่4ของห้องน้ำสำหรับห้องนี้นะคะลองดูตามจุดนะคะเราก็ไม่ได้เจอในส่วนของผลกระทบมากมายนะคะสิ่งแรกเลยที่จะโดนกันเยอะๆนะคะสำหรับห้องนี้ห้องแรกนะคะก็จะเป็นส่วนนี้เลยส่วนนี้จะเป็นส่วนรอยขีดนะคะรอยขีดธรรมดาไม่ได้ดูว่าเป็นอันตรายใดๆนะคะสำหรับห้องนี้ก็ถือว่าโอเคเยี่ยมมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะคุณอันปันนะคะก็ได้มายืนอยู่กับเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะของโครงการแห่งหนึ่งนะคะย่านเพชรเกษมค่ะและที่นี่ก็จะมีหน่วยในส่วนของคุณนุนะคะคุณเพชรนะคะแล้วก็คุณภูมินะคะก็เป็นเจ้าหน้าที่ของโครงการนะคะที่จะให้ข้อแนะนำนะคะแล้วก็มาตรการหลังจากเกิดแผ่นดินไหวในปี 2025 ในครั้งนี้นะคะว่าได้มีในส่วนของการที่โครงการเนี่ยจะช่วยเหลือของมาตรการลูกบ้านและผู้ให้เช่ายังไงได้บ้างนะคะลองไปฟังกันค่ะ
ครับผมธรรมนุษย์สมบูรณ์นะครับผู้จัดการอาคารครับทางฝ่ายบริหารจัดการนะครับมีมาตรการหลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะครับได้รวบรวมทางช่างอาคารช่างโครงการนะครับขึ้นตรวจสอบอาคารชุดหลังจากเกิดแผ่นดินไหวเบื้องต้นอยู่ในจากการตรวจสอบทางช่างอาคารผมและก็ช่างโครงการอยู่ในมาตรฐานที่ปลอดภัยต่อมาได้มีวิศวะจากทางภาครัฐจะเป็นทางกทมกับทางผู้อำนวยการเขตเข้ามาตรวจสอบครับก็อยู่ในระดับความปลอดภัยสามารถพักอาศัยได้
และในส่วนของโครงสร้างของวิศวกรเป็นยังไงบ้างคะ
ครับเบื้องต้นเรามีใบรับรองจากทางวิศวะโยธาด้วยครับผมว่าสามารถรับรองความปลอดภัยของอาคารชุดได้ครับ
นะคะก็เสริมสร้างความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับลูกบ้านด้วยเช่นกันถัดไปนะคะเป็นคุณเพชรนะคะคุณเพชรก็จะ มีในส่วนของมาตรการเยียวยานะคะในส่วนของลูกบ้านนะคะและผู้ให้เช่ายังไงได้บ้างคะคุณเพชร
ในส่วนนี้ค่ะก็คือจะรวบรวมข้อมูลจากทางนิติบุคคลค่ะทางฝ่ายนิติบุคคลจะแบ่งแยกเคสเป็นเคสเร่งด่วนแล้วก็เคสไม่เร่งด่วนในส่วนของเคสเร่งด่วนนะคะแยกเป็นอาการก่อนอย่างเช่นประตูติดขัดไม่สามารถเปิดใช้งานได้หรือว่ามีภายในส่วนของฝ้ามีการหล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในส่วนของฝ้าพวกนี้ค่ะจะไม่ได้อยู่ในส่วนของงานโครงสร้างนะคะจะเป็นในแค่ในงานสถาปัตย์ก็ทางนิติจะประสานงานกับช่างอาคารแล้วก็ช่างโครงการนะคะซึ่งเข้าช่วยเหลือห้องลูกบ้านให้ประตูสามารถใช้งานได้แล้วก็ในส่วนนี้ค่ะก็คือจะรวบรวมข้อมูลจากทางลูกบ้านค่ะในส่วนของภาพความเสียหายต่างๆค่ะเพื่อให้ทางนิติค่ะส่งข้อมูลในการเคลมประกันภัยอาคารซึ่งคอนโดเนี้ยค่ะนิติได้มีการจัดซื้อประกันภัยอาคารไว้ก็คือทางลูกบ้านสามารถสบายใจได้ว่าถ้าเกิดภายในห้องมีเกิดเหตุไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวอัคคีภัยน้ำรั่วก็ถ้าเกิดความเสียหาย ครอบคลุมอะค่ะก็คือทางประกันภัยก็คือจะชดเชยค่าสินไหมให้กับลูกค้าที่บ้านได้เลย
นะคะ ได้ฟังแล้วก็ชื่นใจจริงๆเลยนะคะสำหรับการเยียวยาอย่างเข้าแบบเร่งด่วนเลยทันที ส่วนถัดไปค่ะเป็นส่วนของผู้อำนวยการใหญ่ของที่นี่นะคะ ของโครงการนี้เลยนะคะ เป็นคุณภูมินะคะ ก็ช่วยในส่วนของมาตรการเยียวยา หรือว่าในส่วนของสินไหมทดแทน หรือว่าจะเป็นในส่วนของการดูแลลูกบ้านอย่างท่วงทันของโครงการนี้เป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ผมพนันวัฒนานิติกุลพัฒน์นะครับ เป็นตำแหน่งผู้จัดการโครงการครับ ก็ดูภาพรวมของที่นี่ ในเรื่องนโยบายของการเคลมประกันภัยนะครับ เราก็มีในส่วนของการตรวจสอบพื้นที่ส่วนกลางนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องชุดเรารวบรวมความเสียหายตามที่คุณเพชรแจ้งนะครับ ทีนี้เรามีมาตรการในเรื่องของจัดเตรียมผู้รับเหมารอให้กับทางผู้พักอาศัยไว้เลยนะครับ ไม่ต้องลำบากในการจัดหาผู้รับเหมานะครับ ทีนี้ พอได้ข้อมูลรวบรวมครบแล้วแล้วก็นำส่งให้กับทางประกันภัย นะครับ แล้วก็นัดตรวจสอบเข้าแก้ไขภายในห้องชุด ครับในส่วนพื้นที่ส่วนกลางอื่นๆ ก็ตามที่คุณนุแจ้งไว้ข้างต้นนะครับ ว่าในส่วนของโครงสร้างปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะมีหนังสือรับรองจากวิศวกรให้กับทางเรา
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการที่นี่นะคะไฮไลท์นะคะอยู่แถวย่านเพชรเกษมนะคะ ความปลอดภัยนะคะ และโครงสร้างนะคะที่ได้รับการยืนยันท่วงทันทีนะคะ หลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะคะใน 2025 นะคะ ดูแลปลอดภัยลูกบ้านอย่างรวดเร็วนะคะ ทางบริษัทแกรนด์วรินทร์นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับโครงการที่นี่นะคะ ที่ให้ความร่วมมือนะคะ แล้วก็ต้อนรับเป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ใครนะคะที่มีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันปันนะคะกับบริษัท Grandvarin Property ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณอันปันและบริษัท Grandvarin ด้วยนะคะ แล้วก็ Subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็คิดจะซื้อคอนโดนะคะ ก็คิดถึงบริษัท Grandvarin ค่ะ เป็น partner คู่คิดดูแลคุณค่ะ